สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเมนูต้มหน่อไม้หวานกับกระดูกอ่อนแล้วก็หมูสามชั้นนะคะ
โอ้โห โอ้อยากให้ เอฟ ซี ได้ลองชิมนะหน่อไม้เนี่ยนะ
แล้วก็อันนี้มีทอดหมูสามชั้นกระดูกอ่อน แล้วก็อันนี้มีเนื้อด้วยนะคะ
โอ้โห สุดๆเลยวันนี้หน่อไม้เนี่ย ท่าทางว่ารสชาติจะต้องแบบมากๆอ่ะ
เหรอ นี่นะคะ มากินด้วยกันนะคะ เพิ่งกลับมาจากนครนายก ก็มาจัดต่อที่คอนโดค่ะ <laughs>
ยายเป็นคนทำหน่อไม้นะ
ยายเป็นคนทำมาให้
ไอหญิงให้มานะ
พี่หญิง พี่หญิงเอามาจากบ้านพี่หญิงนะคะ หน่อไม้หวานบ้านพี่หญิง แล้วก็ยายเขาเป็นคนสับ หนูก็เลยเอามาต้ม
ไม่มีความหืนของหน่อไม้เลย
อืม หน่อไม้หวานเขาบอก เหมือนหน่อไม้ไผ่ตรงบ้านเราอ่ะ
อืม มัน มันไม่ขมมากเลย มันหวาน
อืม มากินข้าวด้วยกันนะคะ
อือหือ
ซดน้ำร้อนๆ
เอฟ ซี ค่ะ หน่อไม้เขาอร่อยมาก มาทำกับข้าวอย่างนี้อยากให้ยายอยู่ใกล้ๆ
<laughs> ยายบอกว่าพวกมึงสองคนเนี่ยไปกินข้าวบ้านคนอื่นไม่ได้หรอกวะ <laughs> ถามบอกว่าทำไมอะยาย มึงกินกลับเยอะวะ ขำยาย
ก็น้อยครั้งไม่เคยกิน
อ๋อแต่ไม่เราไม่ไปกินนอกจากร้านอาหารนะคะ แม่ลองชิมเนื้อดู
อือหือ
ไม่กัดเข้าปากไปเลยอะ
ร้อนอยู่
<laughs>
เนี่ยนี่ถ้าได้ข้าวเหนียวนะ
รอเดี๋ยวหนูค่อยทำให้ข้าวเหนียว
น้ำจิ้มแจ่ว อืม
เนื้อกับน้ำจิ้มแจ่วนะแม่นะตำส้มตำไหมพรุ่งนี้
อืม
ส้มตำแล้วก็ข้าวเหนียวนะ เนื้อแดดเดียว เพิ่งหมักเมื่อกี้ค่ะ
ใช่
ยังไม่มีแดดหรอกแต่ว่าลองหมักดูไงหมักไว้ก่อนเลย
อือหือของเรากินแต่ต้มตำอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีเครื่องเคียงเยอะ
ค่ะค่ะค่ะ <laughs>
เรากินไม่ได้
หนูใส่หมูสามชั้นไปด้วยไง
หมูสามชั้นเด้งๆเลยเนี่ย
เข้าปากไปเลยสิครับ
อือหือ
อือหือ เลิศนะ มากินด้วยกันนะคะ พี่ๆ มีก็ประมาณนี้แหละค่ะ
หน่อไม้หวานมาก
อืม หน่อไม้ของพี่หญิงหวานจริง เพราะว่าเขาเขาปลูกของเขาเองนะคะ
เขาให้แฟนเขาเป็นอบตตัดมาให้
บ้าน ใช่ หนูไปทุกครั้งถ้าบอกล่วงหน้าแกก็จะตัดให้
ไม่บอกเจอก็รีบไปหามา
อืม
น่ารักกับเราเสมอเลย
วันนี้ก็ทำประมาณนี้แหละค่ะ
อื้อ
ส่งท้ายหน่อยคำหนึ่งครับ
หือ หน่อไม้ล้วนๆเลยได้ไหม
ได้
signature เนี่ย
โอเคครับ บ๊ายบาย